สวัสดีค่ะ ในค่ำคืนนี้นะคะ ดิฉันจะพาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศในการ ยายข้าวประดับดินนะคะ ย้ายข้าวประดับดินนี่ก็คือการย้ายข้าวประดับดิน เป็นภาษาอีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะ การย้ายข้าวประดับดินนะคะ เราจะทำขึ้น ในเดือน9นะคะ นั่นก็คืองานบุญเดือน9ข้าวประดับดินค่ะ เราจะมาทำการ วางข้าวประดับดิน ภายในบริเวณวัดนะคะ ในตอนกลางคืนค่ะ ในตอนนี้นะคะ เรายังไม่ได้ทำการวางข้าวหรือว่าย้ายข้าวประดับดินนะคะ เพราะว่า พวกเรากำลัง รอเสียงกลองดังขึ้นก่อนค่ะ เสียงกลองก็คือสัญญาณในการที่เราจะเริ่ม ที่จะวางข้าวประดับดินนะคะ เสียงกลองนี้ก็จะเป็นสื่อสัญญาณให้กับเรานะคะว่าให้เราเริ่มที่จะ ย้ายข้าวประดับดิน และเป็นสื่อสัญญาณให้กับ บรรพบุรุษของเรานะคะ ที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะคะ ให้มารับเอาบุญกุศลที่ลูกหลานได้ทำให้ในวันนี้นะคะ ในคืนนี้ค่ะ ในค่ำคืนนี้นะคะ พวกเราก็จะ มาทำหน้าที่ ลูกหลานที่ดีของบรรพบุรุษของเรานะคะ ตอนนี้เสียงกลองก็ได้เริ่มดังขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนก็เริ่มที่จะขยับ ไปวาง ห่อข้าวประดับดินตามจุดต่างๆแล้วนะคะ ในงานบุญเดือน9ข้าวประดับดินนะคะ เราก็จะทำ ห่อข้าว มาทั้งหมด9ห่อนะคะ เพื่อเอามาวางตามจุดต่างๆ ภายในบริเวณวัดนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ วางไว้นะคะ เริ่มวางไว้ตามจุดต่างๆแล้วค่ะ รวมทั้งหมดก็จะเป็น9จุดนะคะ แต่เราต้องเอาไว้1ห่อนะคะ เพื่อว่าเราจะได้ทำการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของเราให้กับ เพื่อท่าน จะได้รับบุญกุศลในครั้งนี้ได้ทั่วถึงนะคะ เราก็จะวางไว้ตามหน้าประตูวัดนะคะ แล้วก็จะวางไว้บริเวณโคนต้นไม้ด้วยค่ะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ในการทำข้าวประดับดินนะคะ ข้าวหนึ่งห่อเนี่ย ก็จะมีทั้งอาหารคาวหวานนะคะ แล้วก็ผลไม้นะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็เอามารวมกันเพื่อให้ได้1ห่อนะคะ ในแต่ละห่อเนี่ยรวมทั้งอาหารคาวหวานแล้วก็ผลไม้เนี่ยมีเป็น 20-30 ชนิดเลยนะคะ ใน1ห่อค่ะ เป็น 20-30 อย่างนะคะ นั่นแหละค่ะ คือ อะไรที่เรากินได้นะคะ เราเอามา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อที่เราจะ เอามาทำบุญให้กับบรรพบุรุษของเราในครั้งนี้นะคะ คือ ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านกินอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็หรือว่าชอบอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอามารวมกันนะคะ แต่เราเอามาในลักษณะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ รวมเป็น 20-30 อย่างเลยนะคะ บางคนเนี่ย 40 อย่างเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ รวมกันเป็น1ห่อนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีหมากพลูนะคะ สำหรับบรรพบุรุษที่ กินหมากนะคะ แล้วก็มียา1มวนด้วยนะคะ รวมกันก็เป็น1ห่อนะคะ คือหมากพลูแล้วก็มวนยา เอามารวมกันค่ะ ก็เป็น1ห่อ แล้วก็ใช้ ไม้กลัดรวมกับอาหารคาวหวานนะคะ ก็คือแยกห่อกันนะคะ แต่เอามากลัดรวมกันเป็น1ห่อค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือ เป็นทั้งหมด9ห่อนะคะ ทุกห่อทำเหมือนกันหมดเลยนะคะ ช่วงที่ทำการยายข้าวประดับดินนะคะ เสียงกลองก็ยังดัง ตลอดเวลานะคะ เสียงกลองจะยุติลงก็ต่อเมื่อ ทำการยายข้าวประดับดินเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ และงานบุญครั้งต่อไปนะคะ ก็จะเป็นงานบุญข้าวสากนะคะ งานบุญข้าวสากเขาก็จะมีการยายข้าวสากในตอนกลางวันนะคะ งานบุญข้าวสากเขาก็จะทำห่อข้าว อยู่10ห่อ ถึง11ห่อนะคะ แล้วแต่บ้านนะคะ บางบ้านก็10ห่อ บางบ้านก็11ห่อค่ะ การทำห่อข้าวสากก็จะคล้ายๆห่อข้าวประดับดินนะคะ เริ่มยายข้าวประดับดินตอนตีสองนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะ ตีสามแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทำการ ยายข้าวประดับดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ ติดตามชมคลิปนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขและความโชคดีค่ะ สวัสดีนะคะ หวังว่า พรุ่งนี้เช้า คงจะไม่มีใครมาเล่าความฝันแปลกๆให้ดิฉันฟังเหมือนทุกปีนะคะ เพราะว่าทุกปี มีคนเล่าความฝันแปลกๆให้ฟังหลังจากที่ ยายข้าวประดับดินเสร็จสิ้นแล้วค่ะ